ก็จะพาไปดูที่ญี่ปุ่นนิดนึงค่ะพี่ตาอันนี้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาษีนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรารายงานไปแล้วว่า ทางเกาหลีใต้เนี่ยต้องแลกการไปลงทุนมหาศาลตอนนั้นประมาณสัก 350,000 ล้านเหรียญด้วยกันนะคะ เพราะว่าอยากจะได้ภาษีลดลงจากสหรัฐให้จาก 25 เนี่ยมาเหลือที่ 15% ญี่ปุ่นล่าสุดก็เพิ่งจะต้องโดน
เหมือนญี่ปุ่น
condition นี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวญี่ปุ่นจะต้องลงทุนมหาศาลในสหรัฐเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อแลกอัตราภาษีให้ลดลงมาเหลือแค่ 15%นะคะ ล่าสุดวันนี้เนี่ยบูมเบิร์กเพิ่งจะมีการรายงานประเด็นนี้ค่ะ บอกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นเตรียมอัดฉีดเงินก้อนแรกจำนวนประมาณ 1.2 ล้านล้านบาทนะคะ เพื่อจะลงทุนในโครงการพลังงานและแร่ธาตุของสหรัฐ ก้อนแรกที่เขาจะลงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36,000 ล้านเหรียญนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนรวมก็คือ 550,000 ล้าน ใกล้ๆกับเกาหลีใต้ แต่ว่าเกาหลีใต้ต่ำกว่านิดนึงนะคะ
โอ้โหอย่างนี้ทรัมป์คุยโวเลยดิแบบนี้
คือญี่ปุ่นต้องไปลงทุนแน่นอนเพราะว่าต้องแลกกับภาษีอ่ะแล้วก็ทรัมป์มีการโพสต์ลงใน
ครับ
Truth Social นะคะบน เว็บไซต์ของไม่ใช่เว็บไซต์ของเขา บนโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยบอกว่าข้อตกลงการค้าครั้งใหญ่ของเรากับญี่ปุ่นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โครงการเหล่านี้มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็จะไม่สามารถทำได้หากปราศจากคำหนึ่งก็คือเรื่องภาษีหรือว่าเรื่อง tariff ที่เขาออกมานั่นเองนะคะสำหรับการลงทุนครั้งนี้ค่ะก็ประกอบไปด้วยโครงการสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในโอไฮโอมูลค่า 33,000 ล้านดอลลาร์ดำเนินการโดยบริษัท SB Energy ในเครือของ SoftBank ซึ่งนายฮาวเวิร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สหรัฐระบุบอกว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คาดการณ์ว่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 9.2 กิกะวัตต์เทียบเท่ากับเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 9 เครื่อง เพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าของศูนย์ข้อมูล AI ที่พุ่งสูงขึ้นนอกจากนี้ก็ยังมีโครงการอย่างเช่น Texas Gulf Link เพื่อจะส่งออกน้ำมันดิบในอ่าวเม็กซิโก และการลงทุนมูลค่า 600 ล้านดอลลาร์ ในโรงงานผลิตเพชรสังเคราะห์ในเชิงอุตสาหกรรมในรัฐจอร์เจีย โดยบริษัท Element 6 ด้วย
ครับคือเบื้องหลังการลงทุนครั้งนี้นะครับเป็นผลจากข้อตกลงที่ทำกันไว้ปีที่แล้วปี 2025 เพื่อเป็นหลักประกันว่าสินค้าจากญี่ปุ่นจะไม่ถูกมาตรการกำแพงภาษีของสหรัฐเล่นงานโดยเกิดขึ้นก่อนที่นายกรัฐมนตรีซานาเอะทาคาอิจิของญี่ปุ่นมีกำหนดเข้าพบกับทรัมป์ณกรุงวอชิงตันในวันที่ 19 มีนาคมนี้หัวใจสำคัญของดีลก็คือการต่อรองภาษีโดยสหรัฐยอมลดเพดานภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นที่เคยขู่ไว้ว่าจะโดน 25% ให้เหลือเพียง 15% เท่ากับเกาหลีใต้พร้อมลดภาษีรถยนต์แลกกับการที่ญี่ปุ่นต้องจัดตั้งกองทุนลงทุนในสหรัฐรวมมูลค่าอย่างที่บอกไป
ค่ะ
550,000 ล้านเหรียญสหรัฐหากญี่ปุ่นไม่จัดหาเงินทุนในโครงการที่เลือกภายใน 45 วันทำการสหรัฐมีสิทธิ์เรียกเก็บภาษีในอัตราสูงทันทีครับซึ่งในด้านโครงสร้างทางการเงินมันใช้เงินเยอะนะคุณเรียวเซอากาซาวะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าของญี่ปุ่นและฮาวเวิร์ด ลุตนิกก็ได้หารือกันจนได้ข้อสรุปจนได้ว่าเงินกองทุนดังกล่าวที่จะต้องจัดตั้งขึ้นเนี่ยจะเป็นการลงทุนโดยตรงเพียงแค่ 1-2% เท่านั้นส่วนที่เหลือจะมาในรูปแบบเงินกู้และการค้ำประกันผ่านหน่วยงานของรัฐของญี่ปุ่นได้แก่ JBIC แล้วก็ NEXI โดยเน้นโครงการที่มีความปลอดภัยและให้ผลตอบแทนมั่นคง ซึ่งลุตนิกมองว่านี่คือโมเดลแบบ win-win ที่สหรัฐได้ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และความเป็นผู้นำด้านพลังงาน โดยมีบริษัทรายใหญ่อย่าง SoftBank ของญี่ปุ่น Westinghouse และ Toshiba ของญี่ปุ่นเนี่ยเข้าร่วมในกรอบความร่วมมือนี้ด้วย ก็ไม่รู้ว่า win-win จริงหรือเปล่านะครับแต่หลายคนก็บอกดูเหมือนสหรัฐจะ win มากกว่า เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานมันไปสร้างในสหรัฐนะครับแต่ญี่ปุ่นก็ได้เรื่องของการไม่ถูกจำกัดเรื่องของภาษีมากเกินไป
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่าสหรัฐเนี่ยคือตลาดที่ญี่ปุ่นส่งรถยนต์ไปมากที่สุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการแลกภาษีให้เหลือ
ครับ
15% เนี่ยมีนัยสำคัญมากเช่นเดียวกันต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นที่ส่งออกรถยนต์เป็นหลัก
ครับแล้วตอนนี้ญี่ปุ่นก็ต้องใช้เงินมหาศาลในการอัดเศรษฐกิจของตัวเองด้วยปีนี้ก็วัดใจกันเลยว่าการคิดการใหญ่ของทาคาอิจินั้นจะสำเร็จไหมนะครับ